คลิปนี้น้องเจี๊ยบก็พามานานะทุกคน มาเกี่ยวข้าวแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ มาเกี่ยวข้าวแล้ว ข้าวเหลืองอลามแล้ว ณ ตอนนี้ก็กำลังเกี่ยวข้าวให้เจี๊ยบอยู่นะคะ รถลงสองคันค่ะ เจี๊ยบก็เดินทางมากับคุณแม่นะคะ เสียงเพลงก็จะแทรกขึ้นมานิดนึงนะทุกคน เพราะว่าเขาแห่บุญกฐินค่ะ ตรงที่ไอ้นาเจี๊ยบนี่มันจะมีมีวัดนะคะ มีวัด แล้วก็ขยับมานิดนึงก็จะเป็นนาเจี๊ยบเนาะ อืม ห่างจากวัดนิดนึงค่ะ ทุกคนเสียงดังนิดนึงนะ เขาแห่บุญกฐินค่ะ มามาถึงเขาก็แบบว่ากำลังผ่านเนาะกำลังผ่านพอดี ผู้ช่วยผู้อะไรเต็มเลย แกก็เรียกใส่เนาะ เพราะว่ารู้จักกันกับเพิ่นเนาะ นี่นะคะ นาของน้องเจี๊ยบนะคะ อืม ไม่ต้องซูมหรอกเราเดินไปดีกว่า ตรงนี้มีแต่หญ้านะคะ ไม่ต้องอันนี้นะคะ มีแต่หญ้า อืม ข้าวรวง ไม่งาม <laughs> โบงามเจ้า อืม อันนี้ของเพิ่นนะคะ ทุกคน มันจนงอกแล้ว รออะไรทุกคน รอฝน เมื่อวานนี้ที่บ้านนะคะ ฝนตกแบบแรงมากเลย แต่มาทางนี้นะคะ ไม่มีฝนค่ะ บ้านโนนสวรรค์ฝนไม่ตกนะคะ ฝนไม่ตกเลยนะคะ บ้านโนนสวรรค์ แต่บ้านเจี๊ยบนะคะ ฝนตกปานทอกน้ำทุกคนเอ้ย ปลาคอนปลาคอนบ่มีย่ำผีอ้ายเอาไปแล้วนะย่ำพัดมางมปลาน้ำค้อนนะคะ มันเอาไปแล้ว อันนี้เริ่มเกี่ยวแล้วนะคะ เพื่อกับสีอ้อมมาเนี่ยมันเป็นแปลงใหญ่เนาะทุกคน แปลงใหญ่ได้กะจังว่าได้บ่ได้กะจังว่าบ่ได้นะคะ เพราะว่าล้มพร้อมนะคะ จะมาวันนั้นเนาะกับแม่กับแฟนเนาะยังไม่ล้มเลยนะคะ แต่มาวันนี้นะคะ ล้มนะคะ แต่ดีนะคะ ฝนไม่ตกเจ้าก็คืดอยู่ แต่ว่าเวลากลับบ้านนี่แหละ มันจะตกถึงเวลาสี่ห้าโมงมันก็จะมาเลยฝน ฝนมันชอบมาประมาณสี่ห้าโมงค่ะท่านผู้ชม อืม น้องเจี๊ยบก็ อันนี้เรามาเก็บเกี่ยวแปลงนี้ แล้วก็อีกสักพักก็ประมาณเดือนพฤศจิกายนนู่นนะคะ ถึงจะเก็บเกี่ยวอีกเนาะ อันนี้มันเป็นพันธุ์ข้าวกลางค่ะ เพราะว่าข้าวดอของเราเก็บเกี่ยวไปเรียบร้อยแล้ว ก็เหลือแค่ แค่นี้นะคะ อันนี้เราก็จะเอาไว้กินเนาะเพื่อเบิ่งน้ำเนาะ เราคือบ่เป่งน้ำออกอ่าแม่ปลาคอน โอ้อายเราคือบ่มาเอาปลาคอนหือ ปลาน้ำข้นเต็มเลยทุกคนเอ๋ย ปลา อ้ายค่อยเราก็บ่มาเอา อืม ถ้าลดลงแล้วมันสิบ่อันนี้บ่ คุณนะ จะเบิ่ง ปลาน้ำข้นเจ้า เยอะเลย ส่วนใหญ่เป็นปลาช่อนเนาะทุกคนมาแล้วรถมาแล้ว รถมาแล้วนะคะเสียงดังนิดนึงอู้แต่แถวนี้นะจะมีกบเยอะนะทุกคนถ้าแถวบ้านเจี๊ยบนะหายากหากินกบนี่ยากมากเลยนะแต่ว่านาเจี๊ยบเนี่ยแถวนี้เขาจะอนุรักษ์ค่ะ เขาจะอนุรักษ์กบนะคะเขาก็คือว่าถ้าเป็นฤดูแบบ มีมันวางไข่มันอะไรเขาจะไม่เก็บเกี่ยวกันเลยเขาจะรอให้มันแบบว่ามันโตแล้วค่ะเขาเขาถึงจะเก็บ เขาถึงจะให้กินค่ะ อืมเขาจะไม่ให้กินแบบลูกอ๊อดลูกอะไรนะทุกคนแถวนี้นะถ้าเขาเจอนะก็คือแบบ เขาจะไม่ไว้หน้าเลยค่ะ นะคะผู้ใหญ่บ้านเขาจริงจังมาก ไม่ให้จับปลาเล็กปลาน้อยเนาะเพราะว่ามันเป็นนาโคกนะคะทุกคนเขาก็จะให้แบบว่าให้มันโตซะก่อนนะนะแล้วค่อยกินเนาะแถวนี้นะ อืมนาของเจี๊ยบก็จะติดทาง ติดทางแต่ไม่ใช่ทางดำนะทางลูกรัง หินแห่นะจ๊ะ นาหินแห่นะ อืมแต่ว่านาของ ของยายนี่ก็คือติดทางดำอันนั้นนะเจ๊ก็แปลกใจเหมือนกันที่จริงมันเป็นทางเชื่อมต่อระหว่าง ต่างอำเภอต่างหมู่บ้านมันน่าจะมีแบบทางดำอะเนาะ อืมถนนก็ตัดผ่านไปก็ตัดผ่านแต่งงเหมือนกันมาอยู่หลายปีแล้วยังไม่เจอแบบ อันนี้นะคะ ข้าวแม่ก็ค่อนข้างล้มเนาะเขาก็บอกเจี๊ยบอยู่นะถ้าถ้าข้าวล้มนะเขาจะคิดอีกราคาหนึ่งแต่ถ้าข้าวมันตั้งอยู่เขาก็จะคิดอีกราคาหนึ่ง สังเกตข้าวเม็ดข้าวจะเริ่มดำแล้วนะทุกคน เพราะเผื่อจะได้เกี่ยวเนาะ ฝน ตอนแรกคิดในใจจะเกี่ยวไหมนี่เพราะว่า ฝนตกนะคะ เอาไปก็ฝนตกแต่ แต่ตรงนี้นะไม่ตก นาบ้านโนนสวรรค์นี่ไม่ตกค่ะ อืมว่าเราไปถามว่าจะไปถามข่าวเรื่องเรื่องที่คนเอาแม่แม่เอาลูกมาทิ้งนะคะ แต่ก็เขาเขาขุดคะนาอยู่ทุกคนค่ะไม่ว่างเจ๊ก็ไม่รู้ว่าจะไปถามใครตอนแรกว่าจะจอดถามผู้ใหญ่เขาก็อันพากันแห่กฐินอยู่เนาะ นะคะ ตากแดดมาโดนแล้วค่ะ เดี๋ยวน้องเจี๊ยบจะไปหาแม่ไปนอนนั่งอยู่เถียงก่อนค่ะ <laughs> จะไปนั่งอยู่เถียงลืมเอาเสียมมาทุกคนเอ้ยเว้ามาแล้วก็ได้ค่อยลืมเอาเสียมมาอือเสียมก็ตั้งเจอแล้วไหนว่าว่าจะเอามาขุดขุดมันกิโลจิโปมนะอืมแต่ก่อนนาเจี๊ยบนะอันแมงแมงอันนี้จะเยอะมากเลย จะเยอะมากเลย แต่ว่าตอนนี้นะไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก่อนเนี่ยเยอะโอ้ยมาทีไรเนี่ย ได้หน้านี้ได้กลับบ้านได้เอาไปกินกลับบ้านทุกทีเอาไปทอดกรอบๆเนาะทุกคน มันหายากแถวบ้านก็ไม่ค่อยมีแล้วนะคะ เห็นแต่เขาไปขุดอยู่ในสวน อืมอันนี้ในคะนาน่ะ เห็นหลายหลายอันอยู่ อืมคนเขาก็มาขุดกันค่ะแม้ก็เอาคู่มานี่ได้ปลาคอนเลย เออนาอุ๊ยอันนี้ปลากั้งน้อยยุมยิบยุมยิบอยู่เฮ้ยถึงแม้ค่อยเราสบายค่ะอู้ <laughs> นะคะ อืม คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ เดี๋ยวมาต่อ อี พี หน้าเราจะได้เยอะแค่ไหนนะคะ